สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Beko ครับผมช่วงนี้พามาแนะนำกิจกรรมดีๆของบูธ Beko นะครับแบรนด์ชั้นนำจากยุโรป มาชมนวัตกรรมใหม่ๆ ว่ามีอะไรบ้างที่มันเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีที่แนะนำก็เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้า เครื่องอบแห้งนะครับ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลย เราไม่ต้องตากแดดนะครับเผื่อว่าฝนตก หรือว่าลูกค้าบางคนแพ้ฝุ่นแพ้ใยผ้า ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เป็นเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้า ราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ อย่างตอนนี้หน้าร้อนหน้าร้อนก็จะเป็นแอร์ นะครับแอร์ก็เป็นราคาพิเศษด้วยราคาพร้อมติดตั้ง ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้เย็นได้กับราคาไม่ถึงหมื่น นะครับ ตัวนี้แอร์ช่วงแนะนำนะครับ เป็นคอยล์ทองแดงนะครับ แล้วก็รับประกันถึง 10 ปี on-site service ให้ถึงบ้านฟรีด้วยนะครับ 2 ปี ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ตู้เย็นเมื่อก่อนเราจะไม่ได้รู้ว่าตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ รู้แต่ว่าเย็นน้อยหรือว่าเย็นมาก แต่ว่าตัวนี้เราสามารถปรับตั้งอุณหภูมิหน้าจอได้เลย ติดลบสูงสุดถึงลบ 27 องศานะครับ แล้วก็ช่องด้านล่าง ตัวนี้ก็สามารถปรับลดได้ต่ำสุดก็คือ 1 องศา นะครับ ที่สำคัญคือเป็นระบบฟอกอากาศในตัว นะครับ ตู้เย็นที่มีระบบฟอกอากาศในตัว แล้วก็คอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ ตัวนี้ก็เป็นตัว smart inverter สามารถป้องกันไฟตก ไฟเกินได้นะครับ พร้อมรับประกันให้ 12 ปีเต็ม โปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากระจกดำแล้วก็หน้ากระจกขาว แล้วก็เป็นตัวสแตนเลส มีหลายสเปคให้เลือกสรร ตัวนี้เข้ามาชมสินค้าตัวจริง แล้วก็รับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นครดีซีตรงประตูกลางนะครับ วันนี้ถึงวันที่ 29 กุมภานะครับ แวะมาเจอกันได้ครับ ขอบคุณครับ